โอเคโอเคโอเค
ต้องทำยังไงถึงจะไป
ตอนนี้เราจะไม่แบบไม่สู้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ยากค่ะ
ไม่สู้เลยสิ
รู้เขารู้จักระหว่างเยแลมกับหักคอไอเท่งเขาชอบเพลงอะไร
ยายแลมน่ายายแลมกับฮักคอไอเท่ง พี่กามินยูไลท์ ซองยายแลม
아, 얄름?
น่าจะยายแลมแล้วค่ะ
เยแลม
가민 첩송 잠깐만. 가민 첩송 잠깐만, 잠깐만. 잠깐만 가.
โอเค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 ไปยายแลมไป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  Let's go Dance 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 dancer dancer พี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ
ยาก
1 2 3 4
ยกไป one two three
แป๊บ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 
เออ ยายแลมที่ตอนสาวๆผิวขาวและตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปเรายอมได้ไงเนี่ย เราอยากลุกดิ
คนจะยอม
ละลุมต้องกระแต่งองค์เยื้องกายช่างแถวเรียงรายไม้ไปดูของดีเอ้าลมหนาวก็พัดมายามราตรีแย่แลมโซพี่ก็ออกมาที่ท่านรำไปจ้า let's go let's go ชีวิตเยแลมนันนา
203 ค่ะทุกคนไม่ยอมนะสู้
ต้องพึ่งพาและเสียงเพลงยอมนำไป ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำลักแบบงำมาได้ปีเอ้า
2,300 ต้องสู้นะเขาต้องสู้นะทุกคน
ทุกคืนต้องออกมายืนละเลงอะไรลำทำจังหวะดีดีเฮ้ยเฮ้ยยักย้ายละสายเอวก็มี
Let's go come
ละคืนละกี่สตังค์ โอ้โอ้
พี่
come come ทุกคน
เอ้า
โอ้โอ้ โอ้
Let's go you can do it
โอ้
รวมแล้วค่ะบูสเตอร์
โอ้
ชอบบูสเตอร์หนูบูสเตอร์หนู
ละนา
โยนเลยโยนเลยโยนเลย
ยก็มีเสียงมาเสียงเสียงเสียง
อีกแล้วเหรอ
การคูณ2คูณ3ห้องหนูใช้ได้หมดเลยนะคะ โอ้
นี่เราทุกคน
ช่วยด้วย
มาเต็มบอสจีพี่ๆสวัสดีพี่ๆนะคะบ้านเดจีด้วยนะคะทุกท่านเลยนะคะสวัสดีมากๆเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ
โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบ
พี่จากบ้านด้วย
เฮ้ย
สู้สู้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวและสีขาวเก่าจัง หมดเรียวแรงเฝ้าดังมีลูกคอยนั่งละพัดวีเอาใจไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์
โอ้พี่ติด การคูณ 2คูณ 3 ใช้ได้นะคะหนู booster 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 booster
ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเป็นแชมป์ละสะใจถ้าจะดูก็ไป
มาค่ะโยน booster
โอ้ย
โอ้
สู้เขาสู้ เขา
booster booster ว่า booster ว่าโยนได้หมดเลย
Thank you so much ค่ะพี่
สุดยอดสุดยอด
ออกกำลังกายนั่งเหนื่อยมากเลย
booster ของพี่ก็โยนได้นะคะ booster พี่ก็โยนได้ค่ะ
ใจ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god ทุกคนส่งที่
บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวละสีขาวเก่าจัง หมดเรียวแรงเฝ้าดังมีลูกคอยนั่งละพัดวีเอาใจบ้างเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเป็นแจ้วว่าสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาดโพ ไปจ้า
아, 루카스.
บุตเตอร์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 
ไปต่อไปต่อ
오케이, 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 오케이. 수수, 수수, 수수.
บุตเตอร์บุตเตอร์บุตเตอร์
3,000ได้อะเอาได้ 3,000 เลย
บุตเตอร์บุตเตอร์หนูอะ
เดี๋ยว
ของหนูอะ
ป้า
ของพี่กามินก็โยนได้นะคะมี
หักคอไอ้เท่งเหรอคะได้เลยได้เลย
อะไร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  การ์ดคูณ2คูณ3โยนได้หมดเลยค่ะตอนนี้
มันตรอมมันตรมมันเจ็บละพมละทบเลือไทยมันอ่อนทนห้วยไปทั้งใจมาผู้เศร้าเฮาสิเขาเรือนหอเครื่องไฟในนานมันดังสะท้านสันหลังข้าเฮือนควันไอสะโทอก
การ์ดคูณ 2
ทุกคนใหญ่จะยอมยกเลย
สะเทือนคืนนี้เสร็จขอแท้ๆละเด้อ เขาคงสีขันเขาคงสีหยองก่อนย่องอ้อยอเราสีดีเฮ็ดกันโลดเขาบ่อยากนึกภาพให้บาดใจเฮ้ยเฮ้ยให้สุขให้สารให้บุญเฮอเด้อเด้อสร้างไว้ได้ขึ้นสวรรค์สั้นได้เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอเฮียกินฮอดอายแน่เด้
แต่เนี่ย
อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลเอ้าละเอิ้นอายแน่เด้ อยามเธอ สวรรค์น้ำเขา เอิ้นซื้ออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแหงจะว่าเงินหนาหน้าตาก็ล่อบัลลังก์เขาวางใจน้องมันแค่บางบางเงินเงินของกล้วยมันกันเลยแฟนเฮ้ยเฮ้ยเงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พันบัลลังก์บ่ใหญ่บ่มียังให้เราใจคือกับเจ้าว่าภูเขามาแต่งเฮ้ยเฮ้ยมือแรงนี่ละขอซีเปิดฉากทำการแสดงคิดกับต้นนาซอจางคิดแล้วจากมันแสลงใจ
โอ้โหไม่ทัน มันหมดติดมันหมด
เวเนสแบบมีเฮียลืมไอ้ได้ได้ขึ้นสวรรค์ฉันได้เอิ้นไอ้แน่เด้อยามเธอน้องว่านกดหน่อยค่ะอีกตาหนึ่ง
ไม่ทัน
ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดและอ้อยกไป อาเอิญอายแน่เด้ อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา โอ้ เอิญซื้ออายเบาเบา แน่เด้อยามเธอมีแหง
นี่นะนี่
สโล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป เขารู้จักเพลงนี้ใช่ปะพี่เขารู้จักใช่ไหม
ไม่ใช่รู้จักอะไรบัว
ม่วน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 หลายม่วนหลาย คือทอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล ละเอิ้นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกซื้อกามินเบาๆแน่เด้ออย่า เอ้าเจ้าบ่าวเดินหน้าตาบาพระบัลลังก์ระวังบอใจมันแสบบ้างบ่เดินเดินเขากล้วยมันกัดเล็กแกว่งเฮ้ยเฮ้ยเอินไอ้บอหน้าตาบ่พันบัลลังก์บ่ใหญ่บ่มียังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่งเฮ้ยเฮ้ยมือแรงนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับจนนาซอแจ้งกินแล้วจากแม่สแลงใจ
โอ้ my god รู้ยัง คนร้องผิดคนเต้นสามเออ
แซบดีมีแหงแซบแดงมีเฮียลืมไม่ได้ได้ขึ้นสวรรค์รำไรเอินไอแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่า
เอาทุกคนเราก็ยอมดิ
ที่เคยกอดเศร้ากอดแลงละเอินอายแน่เด้อ
เราอุตส่าห์ใส่สุดคนแล้ว หอม
ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
โอ้โห
เอินซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเฮ้ย
ทำไม เย็นมากเลยอะ
เอินซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเอาเสริมเสริม เฮ้ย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  สวัสดีค่ะ โอ้โหอันนี้แดนเซอร์
ยอด
number one มากนักเต้นอันดับหนึ่งไปเลยไปต่อครับหักคอไอเทงหนึ่งเพลงนะคะ ไปจ้าไปจ้า
หอมมากเลย
ไปต่อ let's go let's go one song let's go นี่น้องว่านสอนท่าเขาเร็วหักคอเต้นยังไงอย่างนี้ ยู
51คน
เธอจะไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยขึ้นเพลงว่าเธอลืมคนกันเองว่าเธอจะลืมเสียงเพลงและมองใจกับเพลงปีสอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพันโอ้ถูกหลอกมันดังนะ
ทุกคน 51 คนโอ้ my god 51 คนทุกคน โคโล ไปก่อนไปสองคน
รางวัลที่มันจริงก็นัดเดียวพอฮักคอไอ้เท่งฮักฮักคอฮักคอไอ้เท่งฮักฮักคอฮักคอไอ้เท่งฮักฮักคอฮักคอไอ้เท่งฮักคอไอ้เท่ง
ยอมแพ้
โอ้โห
หนูยอมแพ้
โอ้ย
พี่ อีก 11 คนแบบมาดู
สุดยอด
พี่
very good very good
เอออีก10 คน10 คน10 คน
เหนื่อย
10 คนขึ้นลงขึ้นลงได้ค่ะพี่เฮ้ยจะตกแล้ว
คนกรุงเรียกลูกสองสันนะส่วนบ้านฉันนะเขาเรียกไอ้เทงจนไล่เคยใจมองเทงเขาบนปืนมองเทงแล้วเป้งเป้งด้วยเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอไอ้เทงวันนี้เธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะให้ฟังเพลงเมืองปะใต้วันนี้และมีดนตรีและมีเสียงเพลง
เขาเดี๋ยวนะ รอ
เมืองใต้จะไม่ว่างเว้นคนใต้ต้องช่วยตัวเองและจบเพลงไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮัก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 ฮักคอ
เหนื่อย เหนื่อยเพลงให้จบ
รอได้ไหมเนี่ย
ฮักคอไอ้เทงกามินกามิน
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
เวียนหัว คนกรุงเรียกลูกสองสันส่วนบ้านฉันนะเขาเรียกไอ้เทงเกิดลายเคยตายมองแทงละพอปนถูกปืนมองแทงละเป้งเป้งตัวไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงวอนให้เธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะให้เป่าพี่เจี๊ยบขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ
เธอใจดี
เมืองใต้จะไม่ว่างเว้นคนใต้ต้องช่วยตัวเองและจำเพลงไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักโอ้ยโอ้ย
โอ้
ฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮัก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 
โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ฮักคอไอ้เทง Number one, you number one.
ยอมแพ้เพลงจบเถอะ เพลงจบเถอะเหนื่อยมาก
พี่
เหนื่อยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะพี่อย่าลืมปาดนะพี่อย่าลืมปาดนะ3
สุดยอด
ปีแล้ว
Thank you so much.
โอ้
สุดยอด
ขอแห้ง
โอ้
ขอบคุณค่ะ
very good โอ้ของแท้ของแท้
สวัสดีค่ะใจส้ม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 
โอ้
โอ้โห
Oh, thank you so much.
You so strong.
Oh, thank you.
ของแท้
I don't think. Oh, กามินเหนื่อย.